มาครับพี่น้องมาครับวันนี้อุ้ย สิพากินเมนูหอยครับพี่น้องวันนี้ครับ หอยเเครงนะพี่น้องเด้อน้ำจิ้มซีฟู้ดราดลงไปพี่น้องแซ่บๆครับ มามามา กินข้าวนำครูตั๋วนะครับนี่มีหอยสองหอยครับหอยแมงภู่กับมีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายแฟนคลับ FC ยาอายยาผีสู้ขู่สุขคนครับมื้อนี้ครูตั๋วและน้องมิสุกนะครับพบกับกันครับช่องครัวคุณตั๋วอีกแล้วพี่น้องมาสิพากินนี่ครับเมนู
น้องมีสุข Family Channel ค่ะ
โอ้ยลืมช่องค่ะมาพี่น้องมา อู้มื้อนี้มาคำสีจังหน่อยครับมา อันนี้ครับกับเมนู
มี อะไรอ่ะ
ปลาจีถั่วครับ หอยเเครงพี่น้องหอยเเครงนะครับราดน้ำจิ้มซีฟู้ดครับหอยแมงภู่กับมีนะครับสำหรับได้กินเล็กน้อยมื้อนี้ก็
หอยแซง
หมึก
ทอกกิวไตกิ
ทาโกยากิโอ้ยเอิ้นยากแห้งครับมาพี่น้อง เดี๋ยวจวดมื้อนี้บ่มีเขาครับ นี่ครับกินกับขนมจีนอยากให้พี่น้องได้ซิมน้ำยำอุ้ยบวงข่อยอยู่ไสน้อพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ตัวพอดีบ่ใหญ่ปานใดครับ เอาฟ้านี่หูบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ
ตัวเป็นตัวตัวเลยค่ะ
ขอบคุณครับแม่ครัว มื้อนี้ สีฟ้าๆเนี่ยนะพี่น้อยพี่น้องเอ้ย <coughs> เทิงหิวเทิงอันคำครับ
แกะออก ท่านผู้ชมคะแกะออกมาเป็นผีเสื้อค่ะ
อันนี้ก็หอยแมงภู่นะพี่น้องนะ เมนูทะเลครับเนี่ย
โอ้พ่อไอ้สีเขียวมิ้นสวยมาก
ผัก
แต่มันเน่าแล้ว
หลายๆก็ได้พี่น้อง นะครับซีเหล้าครับแล้วก็นี่ครับกฐินเป็นบุญจริงๆได้กินกฐินวันนี้ สวรรค์ช่างเป็นใจ
ได้กินบักถิ่นจริงๆ
เอาลงหน่อยพี่น้องมันหลายผล ถือโอกาสกินข้าวเย็นนะพี่น้องเนาะ ที่คำๆน้อยๆนะครับ
พ่อตูดหนูจะตกอ่ะ
อ๋อ
มันลื่น
เลื่อน ไม่ตกอ่ะนั่งดีๆอึ๊บ ไหนซิมทาโกยากิให้ท่านผู้ชมดูหน่อย พี่น้องโอ้
พ่อขอที่คีบสีชมพูหน่อย
อะไร
ที่คีบสีชมพูอ่ะ
ของนิดหน่อยพี่น้อง แมงมันกระไรครับเด้อป้าขนาดคำนั้นนี่พี่น้อง
เป็นทาโกยากิ
<coughs>
ถ้าเป็นทาโกยากิ
ขออภัยพี่น้อง อร่อยไหม บอกท่านผู้ชมความรู้สึกเป็นไงบ้าง
แซ่บหลายเด้อ
น้อง
แซ่บหลายเด้อ
แมงภูครับ
แซ่บหลายเด้อ
จ้า พี่น้อง สดเลยเนาะพี่น้องนะ มาบรรยากาศยามแลงๆครับ <laughs> ลูกไก่ก็ฮ้องอยากเข้าเล้าแล้วพี่น้องเอ้ย สีลาวเด้อพี่น้องเด้อ
เป็นตัว
ใส่ผักจักหน่อยครับโอ้
คืออันนี้สุดมาก
ผู้เป็นบ้านครับอันพัก <coughs> น้ำกันสี่ห้าหลัง ล้างออกหาของกินกันพี่น้อง
อร่อยจนปวดหัวเลยอะ
เบิ่ง บิ๊กไบค์ก็มีนะพี่น้องนะ
จะจิ้มน้ำจิ้มด้วยของ
ขอไปเสียงรถจักหน่อยครับ
ใส่พริกนิดนึงเนาะ เอา น้ำจิ้มหนูโคตรเผ็ดเลย สีแบบคือสดมากเลยค่ะ
กินได้ไหมลูก ของเล็กน้อยก็มีน้ำจิ้มนะพี่น้องนะ
อันนี้ คือสีแบบ สดมากค่ะ
สดๆเลยครับพี่น้องโอ้ บรรยากาศเสียงแรงลมเย็นๆไว้ๆพี่น้อง นี่ก็สีครึมๆมาจักหน่อยครับ
ได้ค่ะ
แตงกวาได้พี่น้องนะลืม
เผ็ดจัง
นะพี่น้องมา โอ้ย บรรยากาศดีๆครับแลงๆ
ยุงกัด
น้ำจิ้มพี่น้องมียุงแล้วลูก
ยุงกัดอยากกระพึ่งโคตรเผ็ดเลย
พี่น้องมา
หนูต้องดูข้างในว่ามันส้มไหมหนูชอบกินส้มๆอ่ะ
พ่อชิมได้ไหม พี่น้อง
ชิมได้
ลองชิมคนหนึ่งหน่อย ทาโกยากิพะนะ
ทากิยาโกะทาโกยากิโอ๊ย ลูกยุงอ่ะ
น้องพ่อได้ฮะ
อยากเข้าบ้านมากเลย
เดี๋ยวก่อน กินก่อน โอ้ยพี่น้องเอ้ย หอยเเครงอาปากโซเซเว่พี่น้อง <coughs> ตอนไปซื้อมาแซ่บๆสดๆได้ครับ เอาลงอย่างหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ มาพี่น้องมา คัก
หนูไปดูคลิปอันนั้นมาค่ะ บ่าวเท้ากิน
คลิปอะไรครับ นี่ อะไรบ่าวเท้าเหรอ
บ่าวเท้ากินซอยจุ
<laughs> อะไร
หนูก็อยากกินมาก
เดี๋ยวพรุ่งนี้มื้อครับ ที่ป้าซอยจุแซ่บๆเลยพี่น้องนะ โปรดติดตามนะครับมื้อนะครับ มันสุกที่ป้าซอยจุพี่น้อง พี่น้องมา โอ้ สิบคำ เมื่อบ้านพี่น้องว่ามันเนี่ย สีคำๆเล็กน้อยนะพี่น้องเนะ ถือว่าเป็นข้าวแรงกระลันแก้วครับกระเลียวกัน ปกตินี่ ไปตลาดพ่อครับ
เราเก็บเอง
ก็เลยเก็บมานำเก็บเองเลย
สวรรค์ช่างเต็มใจได้กินบักขิงจริงๆ มันไม่มีส้มๆแล้วอ่ะเราชอบกินส้มๆอ่ะ
นะ ที่มีไข่อ่ะ เขาเรียกว่ามันมีไข่ <laughs> มือนี่คือปะ
ก็ได้อยู่
ต้องถามตากล้องนะครับ พาพี่น้องกินคำนะพี่น้องนะเบิ่งบรรยากาศค่ำๆอยู่เงี้ยนะครับ จากกระจันพี่น้อง โอ้ย นี่นะแล้วก็หยิบให้ กำลังแล้วการแล้วงานพอดีพี่น้อง ยุ่งกับมาแล้วพี่น้องเอา จำครับจำ
ยุงกัดหนูอ่ะหนูเจ็บอ่ะ
นะ ขยับตัวนะลูกนะ เอา อีกสองสามคำพี่น้องมา นี่คำพี่น้องนะครับ
กินไปหลายตัว2ตัว5ตัว6ตัวแล้ว
ยุงกินเหรอหรือยังกัด
ไม่ หมายถึงหอยเนี่ย
อ๋อเหรอ อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บเลยพี่น้อง มันตัวหน่อยก็จริงครับ ยังมันสด ตัวหน่อยครับ สดแซ่บ เอาคำสุดท้ายมา ลาพี่ลาน้องมา เอาชนแก้ว หนึ่งสอง
อ่ะ
จึ๊บ จึ๊บ มาครับ มึงเสียงจักรจันทร์ไล่ๆไปน้อง ดำน้ำพี่น้องเอามา เอาพ่อชิมก่อนนะ กินไหม ไม่กิน
กิน
<laughs> เอาพี่น้องเอา บรรยากาศก็เริ่มมืดแล้วนะพี่น้อง ถือสว่าเป็นข้าวแลงกันแล้วกะลั่นแจวกันแล้วกันครับ มาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับกับเมนู นี่นะพี่น้องหอยเเครงครับ น้ำจิ้มรสเด็ดซีฟู้ดจังๆพี่น้องทางนี้หอยแมงภู่นะครับ แก้มผักกระถินอีเลือดคือเก่านะครับ
แล้วก็ทาโกยากิ
ครับมื้อนี้ครูตั๋วครับน้องมีสุข
Family Channel
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเด้อก็ขอส่งกำลังใจไปสู่พี่น้องสู่หัวสู่เย็นคือเก่านะครับครูตั๋วก็ขอให้พี่น้อง มีกำลังใจสู่งานนะพี่น้องเด้อ
ช่วงนี้หนูก็สอบนะคะ
ฝากกดไลค์ อ๋อจ้าตอนนี้ก็เรื่องหน่อยกำลังสิสอบผู้กำลังสิสอบกันพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์
พรุ่งนี้สอบพละกับศิลปะค่ะ
เอา จ้า ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ครูตั๋วกับน้องมีสุขในเด้อพี่น้องเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับ